เดี๋ยวจบจากเพลงนี้เดี๋ยวเราไปเพลงไอดอลต่อนะฮะ เฮ้ย มีทำฉากแบบนี้ด้วย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง boyfriend บอกว่านี่ก็ผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วนะ ตั้งแต่การตายของเธอใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ และนี่ใคร นี่คือผู้ร้ายที่ฆ่าไอหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล almondbon กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับผมสำหรับมอนในวันนี้นะฮะ ใช่แล้วครับ มันเป็นอนิเมะชื่อดังที่พี่พลชื่นชอบอีกอนิเมะหนึ่งนะครับ ก็คือ Oshi no ko หรือว่าชื่อภาษาไทยเป็นเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆสำหรับอันนี้ แต่ว่าอนิเมะเนี้ยครับมันมีเพลงที่พี่พลชื่นชอบมากๆ และแน่นอนหลายๆ คนน่าจะชื่นชอบเช่นกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลย เอาละครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคนมาใหม่ทุกคนด้วยนะฮะมาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเล่น Friday Night Funkin' X กับ Oshi no ko กันนะฮะไอน้องไอสุดน่ารัก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ free play กันเลยครับ แล้วก็มาที่อันสุดท้ายนะฮะ ผมจะเลือกระดับ hard นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีทำหลายระดับหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีระดับเดียวมั้งมา In your heart forever หรือว่าที่แปลว่าอยู่ในดวงใจของคุณตลอดไปนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วลุย
3、2、1、はい。
เอ้ย มีนับแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมเอ้ย น่ารัก โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ เดี๋ยวมันมีลูกศรจางๆ คือเราไม่ต้องกดใช่ไหม เดี๋ยวโอ้โห มันเป็นระดับยากใช้ได้เลยนะ ผมตั้งใจละมีร้องไอ้ background ด้วย เชียร์ไออยู่นะฮะ เท่าที่ผมดูลูกศรจางๆ คือเราไม่ต้องกดนะ เป็นลูกศรหลอก นี่ แต่กดแล้วก็ไม่เป็นไร หรือแค่สีมันจางเฉยๆเนี่ยผมก็กดไปนะ มันไม่เห็นเป็นไรเลย เล่นเพลงต่อแล้วกัน เนาะทุกคน มาลุยเฮ้ยมันสุดยอด เป็นหนึ่งในอนิเมะที่พี่พลชอบมากๆเลยฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูไปลองดูนะทำดีมากเลย เพลงติดหูมาก เพลงที่ชื่อไอดอล เดี๋ยวจบจากเพลงนี้เดี๋ยวเราไปเพลงไอดอลต่อนะฮะ เฮ้ย มีทำฉากแบบนี้ด้วย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เหมือนดูคอนเสิร์ตอยู่นะฮะ อันนี้อารมณ์แบบ boyfriend มาดูไอร้องเพลงนะ แต่ก็อยากเห็น boyfriend มาสู้กับเขาเนอะแต่อันนี้เหมือนแบบ boyfriend มาฟังเฮ้ยทำไมมันมืดลงอะ อะไรอะ เฮ้ย ทำนองเพลงชอบมาก เอาไหม จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหม ดับไฟในคอนเสิร์ตนะครับ ถือว่าคนที่ทำ mod นี้เขา เข้าใจทำนะ รายละเอียดทำดีมากเลย น่ารักดี มา แล้วมาแล้ว นี่ โอเค สามารถทำ full combo ได้อยู่นะสำหรับเพลงนี้นะ มาละมาละ โอ้โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบ สมาธิดีๆ มา มา ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพลาดจนได้ นิดเดียวเอง เอ้ยใช้ได้เลยนะมันดี แนะนำให้ลองกันดูนะฮะ สำหรับแฟนคลับ Oshi no ko ห้ามพลาดจริงๆสำหรับ mod นี้นะครับใช้ได้เลย มันมากแต่เสียดายนะเขามีอยู่แค่เพลงเดียวนะฮะสำหรับ mod นี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฉากตายนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาใส่มาหรือเปล่านะฮะ <laughs> Boyfriend บอกโอ้ยน่ารักเหลือเกินทำไมน้องไอช่างน่ารักขนาดนี้ อันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู cutscene กันแต่ cutscene เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูในช่อง Community Game นะฮะทำไมในนี้ไม่เห็นมี cutscene เลยเอ๊ะหรือมันอยู่ในไฟล์เอ้ยมีว่ะอันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่เขาใส่ไว้นะฮะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับเป็นเหมือนต่อจากการเล่นเพลงเสร็จปุ๊บก็อย่างที่บอกฮะ boyfriend เหมือนกำลังดูคอนเสิร์ตอยู่นี่เหมือน boyfriend ดู YouTube ไอร้องเพลง In Your Heart Forever The Last Concert คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของไอนะฮะ เนี่ย boyfriend ดูอยู่จริงๆด้วย boyfriend บอกว่านี่ก็ผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วนะตั้งแต่การตายของเธอใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะและนี่ใครนี่คือผู้ร้ายที่ฆ่าไอหรือเปล่าเขาวาดได้น่าคิดมากเลยแปลกดีนะฮะดูต่อนะครับ อ๋อแล้วมานั่งกับ girlfriend girlfriend ก็บอกใช่แล้วนี่ก็ผ่านการตายของไอมา10 ปีแล้วนะ ใช่10 ปีผ่านไปแล้วนะ แล้ว girlfriend ก็บอกนะดูสิ10 ปีผ่านไปแล้วนะแต่ก็ยังมีผู้คนมากมายเลยนะที่ยังคงจดจำไออยู่ในใจของพวกเขาแน่ ซึ้ง boyfriend ก็บอกว่า ใช่เธอพูดถูกมันทำให้ฉันแบบอดคิดถึงห้วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้เลยจริงๆนะทุกครั้งที่ฉันดูวิดีโอคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของไอเนี่ย แล้ว girlfriend ก็บอกนะฮะว่าใช่ไอเนี่ยเธอสุดยอดจริงๆซึ่งนั่นน่ะจะยังคงเป็นตำนานอยู่ภายในใจของพวกเราตลอดไปรวมถึงแฟนๆของเธอ แล้วก็จบลงนะฮะแล้ว boyfriend ก็ตายตามไอไปด้วย <laughs> ไม่ใช่หยอกล้อเล่น สำหรับ mod นี้เขาจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็เป็น mod สั้นๆง่ายๆสบายๆทีนี้เมื่อกี้ผมเล่นระดับ hard ใช่ไหมฮะถ้าเกิดผมเล่นระดับ easy ผมจะดูหน่อยนะฮะว่าเขามีทำระดับ easy ให้ทุกคนได้เล่นกันหรือเปล่า เหมือนจะเหมือนเดิมไหม ผมว่ามันเหมือนเดิมนะครับแสดงว่ามีแค่ระดับเดียวให้ทุกคนได้เล่นกันนะฮะสรุปไอ้ลูกศรจางๆคือเรากดแล้วก็ไม่เป็นไรแฮะเนี่ยแล้วไม่กดก็ไม่เป็นไรนะไม่ขึ้นพลาดด้วยนะโอเค ก็ถือว่าจะได้รู้ว่าเจ้าลูกศรแปลกๆเมื่อกี้คืออะไรนะครับเอาละครับก็ถือว่าจบ mod นี้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ mod Oshi no ko หรือว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับนี่น่ารักมากเลยนะผมชอบมากตอนที่น้องสองคนนี้เขายังเป็นเด็กนะฮะแล้วมีคุณแม่ไอที่มอบความรักให้กับพวกเขาตอนที่ดูตอนที่1นี่ซึ้งจริงๆตอนจบของ EP ที่1นะฮะไปลองหาดูกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูกันนะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิอันนี้ถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล almondbon นะครับอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้หรือมังงะเรื่องนี้เหมือนกันอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมแหมถือว่าเป็นแฟนๆเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ